เนี่ยทุกคนก็ปรารถนาอยากจะมีความสุข นี่ไงความสุข ทุกคนที่ได้ร่วมกันทำกุศล ถวายภัตตาหารเช้ากับพระ ก็ อนุมาอนุโมทนา บุญกับการที่ร่วมกันทำ มันก็เข้าสู่ใจและเป็นความสุข ความสุขที่ได้เนี้ยมันต้องเริ่มจากที่ใจซะก่อน ถ้าใจไม่มีความสุข ไม่ว่ากายจะได้สมบัติได้อะไรเข้ามา มันก็จะแค่ แปะแปะ ไม่ลึกซึ้งหรอก นะทุกคนก็ผ่านมาแล้ว แต่ถ้าใจมันมีความสุขแล้ว สมบัติภายนอกจะเข้ามามากน้อย มันก็มีความสุขตลอด นั้นรวมความแล้ว ต้องทำให้ข้างในมีความสุขซะก่อนคือใจ เมื่อใจมีความสุขแล้วอะไรที่ไหลเข้ามา กระทบกาย คือรูปเสียงกลิ่นรส มันก็สร้างความสุขมองเห็นความสุข มองเห็นบวกได้หมด นะให้ค่อยๆพิจารณาเอาแต่ถ้าใจไม่สุข ใจร้อนรน สิ่งที่ไหลเข้ามากระทบ แม้ว่าจะดีขนาดไหน มันก็ด้อยไปเลย เพราะข้างในมันร้อน นะธรรมะวันนี้เอาแค่นี้ค่อยๆพิจารณาดูอ่ะรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอุทโธทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโตยะถา มณีโชติลาโส ยะถา ชันตุสัพพะโลโควินัสสาธุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภวตุสัพพมังคลังรักขัน พระเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพ ขลังหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต